ตัวมะเร็งเนี่ยที่สำคัญที่สุดคือ ใครเป็น ใครต้องป้องกัน คนคนนั้นต้องป้องกันตัวเอง ความตระหนักรู้ถึงความสำคัญเรื่องความเสี่ยง ของการเป็นมะเร็งเนี่ยเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคล นะครับ มะเร็งไม่ใช่ว่าเราตกใจตื่นตระหนกกันจากข่าวในวันนี้และพรุ่งนี้เราจะเป็นมะเร็งไม่ใช่นะครับ พฤติกรรมต่างๆความเสี่ยงต่างๆเนี่ยมันค่อยๆสะสมมาเรื่อยๆแล้วมันจะไปแสดงผลอีกทีตอนอีก สิบห้าปีสิบปีผ่านไปสิบห้าปียี่สิบปีผ่านไป เมื่อถึงวันนั้นเราเป็นมะเร็งนี่แหละเราย้อนเวลากลับมาไม่ได้แล้ว นะครับเรื่องของการการตระหนักรู้ ความเข้าใจในเรื่องของความเสี่ยงมะเร็งเป็นเรื่องที่สำคัญ จริงๆมะเร็งตับเนี่ยของคนไทยเนี่ยเป็นในผู้ชายเนี่ยถือว่าเป็นอันดับหนึ่ง ในผู้หญิงเป็นอันดับสอง ตัวของมะเร็งในเซลล์ตับเนี่ยนะครับความเสี่ยงเนี่ยที่เจอได้มากที่สุดในคนไทยก็คือ แอลกอฮอล์ การดื่มสุรา นะครับ รองลงมาคือการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ ไม่ว่าจะเป็นชนิด B ซึ่งพบบ่อย ชนิด C รองลงมา ในสามสาเหตุหลักเนี่ย จะนำไปสู่ภาวะหนึ่งที่เราเรียกว่าตับแข็ง การเกิดมะเร็งตับมะเร็งในเซลล์ตับเนี่ยจะต้องมีภาวะตับแข็งเกิดขึ้นก่อน
โรคมะเร็งเป็นปัญหาสำคัญทางสาธารณสุขของทุกประเทศทั่วโลกสำหรับประเทศไทยโรคมะเร็งปอดเป็นมะเร็งที่พบมากเป็นอันดับที่สองในเพศชายและอันดับที่ห้าในเพศหญิง สถาบันวิจัยมะเร็งนานาชาติองค์การอนามัยโลกรายงานว่ามีผู้ป่วยรายใหม่ทั่วโลกสองล้านคนต่อปีและมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องข้อมูลจากสถาบันมะเร็งแห่งชาติพบคนไทยป่วยเป็นมะเร็งปอดเพิ่มขึ้นวันละ สี่สิบสอง คน ซึ่งปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญของโรคมะเร็งปอดคือการสูบบุหรี่หรือรับควันบุหรี่พันธุกรรมและการสัมผัสต่อสารก่อมะเร็ง อาทิก๊าซเรดอน แร่ใยหิน รังสี ควันธูป ควันจากท่อไอเสีย และมลภาวะทางอากาศโดยเฉพาะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า
และสาเหตุของมะเร็งปอดนะคะ หลักๆนั้นเกิดขึ้นจากอะไรอะคะ
มันจะแบ่งเป็นสองปัจจัยด้วยกันนะครับ ปัจจัยภายในแล้วก็ปัจจัยภายนอกนะครับ ปัจจัยภายในก็คือพันธุกรรมของเรานี่เองนะครับ ผู้ป่วยคนไหนมีมีญาติสายตรงที่เคยเป็นมะเร็งปอดมาก่อนเนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีความเสี่ยงสูงขึ้นที่จะเป็นมะเร็งปอด หรือแม้แต่ ผู้ป่วยคนนั้นเคยเป็นมะเร็งชนิดอื่นในร่างกายเนี่ยก็แสดงว่าพันธุกรรมเนี่ยเอื้อต่อการเกิดมะเร็งก็จะมีโอกาสเป็นมะเร็งปอดได้มากขึ้น แต่ว่าปัจจัยภายนอกซึ่งเป็นซึ่งเป็นปัจจัยที่เราควบคุมได้หลักๆเลยก็คือควันบุหรี่ แล้วปัจจุบันเนี่ยมี มีการตรวจพบสารที่เรียกว่าฝุ่นจิ๋วหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมากขึ้น ซึ่งตรงนี้เนี่ย มีการทดลองออกมาว่าสามารถกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมของเซลล์ปอดทำให้เปลี่ยนเป็นมะเร็งได้มากขึ้นเหมือนเวลาเราจุดควันบุหรี่หรือว่าเราเผาอะไรก็ตามเนี่ยมันก็จะเกิดสารนี้อยู่แล้ว อย่างเช่นบุหรี่ควันธูปนะครับ สารเผาไหม้เกิดจากควันรถยนต์อย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้ก็จะมี พี เอ็ม สองจุดห้า สูง แต่เนื่องจากบุหรี่เนี่ยเราสูบเข้าไปในปอดโดยตรง หรือว่าเราใช้ธูปอยู่ในพื้นที่ปิดอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะทำให้ความเข้มข้นของสารนี้เนี่ยมันสูงนะครับ เมื่อเมื่อเราสูดเข้าไปเนี่ยมันก็จะกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ปอดเป็นมะเร็งได้
แม้ว่าปัจจุบันยังไม่มีวิธีการตรวจคัดกรองมะเร็งปอดที่มีประสิทธิภาพในระดับประเทศ แต่มีคำแนะนำให้ผู้ที่มีปัจจัยเสี่ยงสูงในการเกิดมะเร็งปอดเข้ารับการตรวจ ดังนั้นการตรวจคัดกรองในรายที่เสี่ยงสูงต่อการเป็นมะเร็งปอด จึงเป็นทางเลือกหนึ่งที่สามารถค้นพบผู้ป่วยระยะเริ่มต้นได้ ให้ได้เข้ารับการรักษาแต่เนิ่นๆ ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงต่อการสูญเสียชีวิต
แนวทางในการรักษาระยะนี้ต้องเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
ครับก็ถ้า มันเล็กพอที่จะผ่าตัดได้คุณหมอก็จะนำเสนอการผ่าตัดเพื่อจะตัดไปเลยให้มันหมดนะครับ
อืม
อ่าแล้วก็ถ้ากรณีที่รักษาด้วยการผ่าตัดไม่ได้เพราะมันใหญ่เกินไปแล้วหรือว่า ผ่าตัดแล้วมันจะมีความเสี่ยงเยอะ นะก็จะมีทางเลือกอย่างเช่นให้ยาเคมีบำบัดนะหรือให้ยามุ่งเป้านะยามุ่งเป้าก็ผลข้างเคียงน้อยกว่าแต่ก็มีผลข้างเคียงสำคัญก็คือมันมีค่าใช้จ่ายสูงนะฮะ
อืม
นั่นเราก็ต้องดูเอาตามความเป็นไปได้นะของของที่จะทำนะให้ชีวิตไม่เดือดร้อนนะครับ
และนี่ก็เป็นคำแนะนำจากคุณหมอนะคะในการดูแลตัวเองหากป่วยเป็นมะเร็งในระยะลุกลามค่ะซึ่งเราเองนะคะสามารถเลือกแนวทางการรักษาการดูแลตัวเองได้ให้มีความสุขมากที่สุดค่ะ